ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะรอคอยหรือเปล่าสําหรับซีรีส์นี้ครับผมแต่ผมรอคอยที่จะทําคลิปนี้มันเนิ่นนานคุณผู้ชม<ไ>ฟูทีโบนหรือว่าฟูโอลิปิกมักเซยของเราครับผมในค,คลิปนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ EP ีที่เก้าหรือเปล่าผมเปิดแปบ๊บคุณผู้ชมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อีที่หกโอ้โหเลขมันสลับกันคุณผู้ชมครับขออภัยขออภัยครับปัจจุบันเนี่ยมูลค่าทีมอยู่ที่ประมาณ7.7ล้านล้านพดนะ หน้าตาทีมเนี่ยปลกมานี้ครับเรียกได้ว่าใกล้จะครบสําหรับฟูลบกแปดคุณผู้ชมแต่วันเนี้ยเราจะไม่ได้มาเสิร์มเป็นพวกกลางร,รับครับไม่ได้มาเสริมเป็นพวกแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาหรือผู้รักษาประตูด้กยนครับวันนี้เราจะมาขยบขยายสําหรับตําแหน่งของปีขวาครับฟองริเบรี่ปัจจุบันเนี่ยอันที่จริงเนี่ยไอ้ปีแรกเนี่ยผมเล่นผมก,ก็ไม่รู้สึกว่ามันเก่งขนาดนั้นคุณผู้ชมแต่คือได้กับวาให้เทียบกัน2คนเนี่ยผมรู้สึกว่าปีแรกน่าจะพอเล่น,นง่ายกว่า นะครับด้วยความที่ตอนนี้ผมนั่งไต่แรงทุกคนครับแรงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้สูงมากแต่มันก็ขึ้นแบบว่าชา2แล้วอะไรเงี้ยมันก็เริ่มที่จะเจอตึงบ้างเลยทุกคนครับตัวนักเตะก็เริ่มแบบว่ามีความห่างกันแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะมาเปลี่ยนให้รู้สึกว่าเกมลุกเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นมาหนอ่อยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแรงน่าจะอยู่สักประมาณชาหรือจะสองก็ตามนี้เลยทุกคนครับตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ30ชนะ21ครับผมเสมอ3แล้วก็แพ้ไปทั้งหมด11เกมครับวันนี้ก็เล่นครบ5เกมไปแล้วเรียบร้อยครับ จาก3เกมคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสามารถทําได้ก็จะขึ้นไปชาลิเจอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ต้องเล่นหลอดใหม่อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมที่อยากให้ดูก็คือตรงวิกฤติตรงนี้ครับล่าสุดเนี่ยที่ผมกดไปเนี่ยแปดเกมคุณผู้ชมครับจะมีแบกเนี่ยแค่2ตัวเวลาเล่นแรงส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมาเปิดสถิติแล้วก็ามาดูแต้มเนี่ยเป็นหลักตรงนี้ครับเริ่มต้นจากเรตติ้งเยอะที่สุดของเราในทีมนะฮะทุกคนครับแน่นอนฮะฟานเชสโคลี่8.4คะแนนเต็ม10 นะครับถือว่าสูงมากๆครับยิงไป10ประตูแล้วก็ช่วยเหลือหรือว่าแอซซินเนี่ยไป5ลูกครับลองลงมาเนี่ยจะเป็นอีลิคาตูน่าครับผมนะตัวนี้ได้เจ็ดก็จะดรอปลงมาหน่อยครับเลูกครับผมนะยิงไปแล้วก็มีแอซซิสเนี่ยสประตูนะครับลองลงมาไม่ได้เชื่อครับอันดับที่3เนี่ยเป็นปีแอร์ฮอยเบียนะครับยิงไป1แล้วก็จ่ายไป2นะครับหกจุดเก้า แต่คือแก๊ปคะแนนเนี่ยมันจะเริ่มดรอปลงมาเยอะเลยครับดรอปที่สุดเลยก็คือไอตัวเดฟายีตัวนี้รู้สึกว่ามันช้าส่วนปีกที่ผมอยากจะเปลี่ยนแน่นอนครับจากผู้เล่นทั้งหมด11คนก็ผมนะอันดับที่6สําหรับฟองริเบอรี่คุณผู้ชมสามารถไปเปิดดูได้นะผมเชื่อเลยครับอันดับ1อันดับ2เนี่ยจะเป็นกองหน้าแล้วก็กาลางรุกแต่อันดับ3อันดับส่วนใหญ่จะต้องเป็นปีกนะครับของผมเนะี่ยปีกเนะี่ยหล่นมาอันดับที่6 ก็ถือว่าคนข้างหนักหน่วงฮะเล่นไปทั้งหมดเนี่ยแเกมตรงนี้ใช่ไหมครับยังไม่ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์เนี่ยสเกมเท้าความการซื้อยืดยาวก็ผมจะพาผู้ชมมาหน้ามาร์เก็ตซะหน่อยเลยกันครับตัวนี้ผมอยากเปลี่ยนก็ผมนะแน่นอนครับ R า D ดีเปเรสตัวนี้เราเคยที่จะอยากซื้อกันไปรอบหนึ่งแล้วทุกคนครับแล้วคือราคาเนี่ยมันหล่นจาก7จ็ดแสนแปดแสนครับหล่นลงมาตอนนี้4ี่แสนคือเมื่อวานหรือว่าวันก่อนเนี่ยหล่นไป3ามแสนต้นๆด้วยนะครับด้วยความที่มันมีกิจกรรมใหม่ก็คือที่แพ็คลดราคานะคดดอะไรเงี้ยคน ราคานักเตะก็เลยแบบว่ามีการหล่นหวบลงมานเนี่ยค่อนข้างเยอะสายฟรีอย่างเราอันที่จริงนะต้องรีบกอบโกยครับเวลาเนี้ยนะครับอันที่จริงผมออนมาไม่ถึง10วันที่ยซ้ำได้แประมาณ8-9วันอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปแล้วเราจะซื้อไม่ได้นะครับอ่าฮาร์บิรีเปเล่ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าต่ำนะครับสามแสนหกหมื่นถ้าสูงเนี่ยอยู่ที่สี่แสนสี่หมื่นเอ็มถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากตั้งสักสามเจ็ดสามแปดนะไม่อยากซื้อสักสี่แสนนะ รู้สึกว่าน่าจะเริ่มแพงขึ้นไปแล้วนะต้องรีบกรอบโกยฮะต,ตัวตำแหน่งอื่นเนี่ยผู้รักษาประตูตัวนี้ก็อยากเปลี่ยนนะทุกคนครับเพราะอีกตัวหนึ่งมันขยับประตูนั้นยากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่6,7 0 0 0พันลีซาลาฟูหล่นจากล้านหนึ่งที่ผมซื้อมาในฟูบาร์เยนตอนนี้เหลือ8แสนนะครับคลอสตัวนี้น่าจะยังหายากอยู่ครับผมนะอีลิคอนโตไดครับคลิปที่แล้ว2ล้านคลิปนี้ถ้าซื้อเลยเนี่ย1ล้านแสน ที่จริงก็อยากเปลี่ยนคันตัวหน้าด้วยนะมันจะได้บอกว่าเล่นง่ายๆหน่อยอนะไรเงี้ยแต่คลิปเนี้ยใจความสําคัญครับไพ่ออโตตี้หลับที่1ครับก็คือปีกขวาน,นะครับคลิปนี้พูดมากหน่อยลูกครัพจะได้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยที่เราเปลี่ยนเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ,บออโตอรี่เนี่ยผมมีทั้งหมด82ชิ้นครับแล้วก็ที่สําคัญครับคลิปนี้จะไม่มีไอ้ตัวบุ๋นเขียวๆฮนะไอ้ตัวลนะัคกี้วิวนี่ยจะไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับคือไปสมเอาไอ้ตัว SVP มาละไม่ได้ ละก็ <c oughs> คือที่สาคัญครับที่ต้องทําวันนี้นะครับที่ดองไม่ถึง2สัปดาห์เพราะว่าตอนนี้ a c p กำลังจะหมดนะครับที่เราดองดองกันมาเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็คือเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วละอะไรเงี้ยนะครับก็คือหมดแล้วหมดนี้ก็คือหมดเลยครับหมดวันนี้น่าจะหมดแล้วสำหรับ FCP นะครับเอามาการดบวกแปดครับเป็นลุ้นหรือการันตีอุย้ยการันตีบวกแปดถ้าอย่างเงี้ยขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างนี้คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะได้เห็นไฟครับ120น่าจะหลักแสนขึ้นอยู่ละอ่ะนะครับคลิปนี้ครับถือว่าดวงดีพอสมควรครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากบ p พกันก่อนครับผมเนี่ยเราต้องเก็บตังค์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณ4ี่แสนเพื่อตั้งรับครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัดลิเบอรี่ออกก็เหลือ 3, 3มสแสนมันถึงอยู่แล้วคุณผู้ชมไอ้ตัวบ p พเนี่ยไม่ถึง150นะครับก็อย่างที่บอกครับออนมาประมาณสัก8-9วันเพราะว่า SCP เนี่ยกำลังจะหมดนะครับก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับตอนนี้ตังค์ขึ้นไปอยูู่่ทีคุณผ้ชม สองแสนโอ้มีสองแสนเนี่เหรอชิบหายลนะแต่คือเรามีการ์ดบวกแปดครับคิดว่าน่าจะน่าจะได้อยู่คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าตังเือเหลือค่อยเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยก็ไดนะ้ไม่ก็ไปขยับขยายตัวอื่นนะอันที่ต้องบอกก่อนว่าผมอัดวันนี้ครับผมนะวันที่29สิบกาพฤษภาคมครับพรุ่งนี้ครับผมนะจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับและเพิ่มเ p เนะี่ยเป็น275คือถ้าเกิดว่าจะรอพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ เซิร์ฟเวอร์น่าจะเปิดประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยแต่ f c p ผมเนี่ยเหลือไม่ถึงการ์ดของเรามีทั้งหมด90ใบครับนะการ์ดไม่ได้เยอะมากครับผมหลักๆใบนี้คุณผู้ชมนะครับหลักๆคือใบนี้นะแล้วก็ใบอื่นๆเนี่ยจะมีจาก40เหรียญที่ผมไปหมุนมาก,ก็คือใบนี้ครับแล้วก็จะมีจากแรงก,ก็คือใบนี้หลักๆการ์ดรุ่นแปดเนี่ยจะมีทั้งหมด3ใบด้วยกันนะครับคือมันไฟแน่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับแต่อีก2ใบเนี่ยมาดูกันว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะได้เสริมครับคิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดสำหรับคลิปนี้ครับชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามช anel n e ท t tv ครับเราไต่จริงจังคุณผู้ชมสหรับแรงเพราะฉะนั้นขอตัวเบิ้มๆนะครับไม่ก็ ln เนี่ยอีลิคันโตน่าทุกอย่างจบนะครับคุณผู้ชมมาครับใครเพิ่งเข้ามาใครเพิ่งกรอมาผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับเราจะได้มีกระจิตรใจในการทำคลิปต่อไปคุณผู้ชมให้มันรู้ครับว่าสายฟรีเราอยู่ได้คุณผู้ชม90บไป มันไฟโอ้จะเป็นเฮจีอังกฤษกลางลุกเมียจบเลยจากสองล้านกูเหลือแสนเก้เลยโอ้แล้วโอ้โหมีเชฟเินโก้กับอึมติตี้ฮะอู้แต่โหลูลคาเชฟเินโก้มันหล่นมาเยอะแล้วคุณผู้ชมอึมติตี้สามหมืครับบวก8มี2ตัวครับผมนะถ้าเป็นเมสันเมาส์สองล้านแม่งเหลืออยู่แสนเดียวคุณผู้ชม เดี๋ยวนะผมหาอีกใบก่อนอีกใบใบนี้ครับโอ้โคตรเกลือสี่สิบเหรียญคุณผู้ชมเจ็ตซี่ลินการ์ดแสนเก้าคุณผู้ชมครับเซตนี้ถ้าเกิดว่าคำนวณทั้งหมดก็ตรงนี้ฮะสี่แสนแล้วก็ที่จริงตอนนี้ผมมีสตาร์พอยท์อยู่ประมาณ35,000ทุกคนครับเดี๋ยวต้องดูว่าเข้าเดือนใหม่เนี่ยมันจะมีการรีแพ็คหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีการรีแพ็คก็น่าจะได้เสือครับเดี๋ยวออนไปเรื่อยเล่นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยพยายามเก็บสตาร์พอยท์พยายามทำเควสไปเรื่อยเนี่ยคิดว่าน่าจะพอได้เสืออยู่ สำหรับตัว Star Point ครับถ้าจะไม่ผิดนะีวันที่30นี่ฮนะเขาบอกอยู่นะเดือน6วันที่สามสิบ Jesse Lin Guard ตัวมีเป็นร้อยถ้าเกิดว่าไปเมซันเม้าอะทุกอย่างจบคุณผู้ชม2ล้านแบบว่าหนอกหนอกนะครับผมขายผมไม่รีบแล้วนะคุณผู้ชมครับผมขายสักประมาณสองสองศูนย์ห้า 2, แล้วนะกงง 5, ันนะปาดตึ้งๆครับห้าพันไปนะครับแล้วก็จะมีชูอา c นี่อ๋อถ้าตีติดบวกค่าได้หกหมื่นนะไม่ตีแล้วกนะันคุณผู้ชม กดจากราคาครับอ่าตัวนี้มีคนรับอยู่นะฮะแต่ผมไม่รีบครับอึมตี้ผมขอ3 000, 3มหมื่นสามนะครับสายฟรีคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเรามีการเสริมทับหลายๆตัวจากหลายๆคลิปไปเจ๊งทุกคลิปนะครับผมเสริมโยเกิ้ลโคลเลอร์ไป2ล้านเกือบ2ล้าน5นะไอดีบาเยนปัจจุบันเหลือประมาณล้าน7ล้านแคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรสวยคุณผู้ชมครับกับการซื้อนักเตะผมซื้ออาซาไป6ล้านเหลือ4ล้าน นะครับคือเป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บช้ำน้ําใจมากๆเพราะฉะนั้นผมจะไม่พยายามซื้อราคาสูงครับถ้าเป็นไปได้จะตั้งจับไม่ได้แบบว่าเลยราคาต่ำเนี่ยมาสักนิดสักหน่อยเพราะเราเจ็บกับอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเน้นหน่อยนะยิ่งสายฟรีเนี่ยเรายิ่งต้องเน้นนะครับขนาดผมเน้นนะทุกคนครับโรดิโก้ล่าสุดฟูบารซิลซื้อร้านหนึ่งตอนเนี้ยเจ็ดแสนนะครับหาดคุณแบบว่าใน2อสาวันไป3ามแสนสายฟรีเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะสามแสนสี่แสนอ่ะ ใน3 4วันนะแล้วผมหยิบฟองลิเบอรี่มาขายด้วยครับปัจจุบันี่ยมีคนตั้งอยู่ประมาณแสนสี่พันเนี่ยผมปาดตึงๆฮะแล้วเราขายสักประมาณแสนทั่วแล้วกันคุณผู้ชมครับคิดว่าน่าจะออกนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะไปทุกคนครับอันนี้คือเรียกว่าทุกข้าว่าแกงหรือเปล่าทุกคนครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับ A few moments later มารับตังเซตแรกก่อนเนี่ยผมนะตอนนี้ลิเบอรี่ขายออกเรียบร้อยแล้วก็มีอืมนตี้นะคุณผู้ชมครับหลักๆก็ประมาณนี้ครรัับตวเเาไไม่ด้ยอะครับ ตัวที่ยังไม่ออกเนี่ยก็จะมีไอ้พวกลินการ์ดน, <Nope. S 1> นะครับก็อาจจะต้องรอซะหน่อยนะมันส0 0แสนคุณผู้ชมครับมาลิเบอรี่ออกอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตั้งหรือเปล่าด้วยคุณผู้ชมครับอ่าลิเบอรี่ลิเบอรี่ใช้สักประมาณ20โอ้โหแต่มัน8,000นเองอ่ะคุณผู้ชมผมว่าสิบเปอละกันคุณผู้ชมครับ30,000ตรงนี้อีก10%นะครับเพราะว่าเงินคิดว่าน่าจะได้ซื้อแล,ล้วล่ะคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ครับผมนะ167,000 M คุณผู้ชมครับตรงนี้ผมอัดคลิปแล้วเนาะโอเค รับมานะครับเบสเสีตังผม4ี่แสนครับคือ4ี่แสนเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ตั้งกบหมนะเพราะว่าราคาซื้อขายล่าสุดเนี่ยอยู่ที่4ี่แสนกับ1นึ่พันถ้าเกิดว่าเราเบสตรงนี้นะครับที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดอ่ะก็น่าจะซื้อได้อยู่คุณผู้ชมแต่ย้ําอีกครั้งเราไม่อยากเจ็บแบบครั้งที่ผ่าน,านมาผมเอาเลยคุณผู้ชมครับ370นยะับยอมซื้อจากราคาต่ำเก0าพนนะครับถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ ค่อยมาว่ากันคุณผู้ชมครับเอามาครับอาจจะมีการเบ็ดขึ้นเล็กน้อยครับผมนะสามเจ็ดสามแปดอะไรเงี้ยแต่ค่อยว่ากันครับผมนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงครับแต่ตอนนี้เอาราคานี้ไปก่อนละกันคุณผู้ชม A few moments later ได้มาเรียบร้อยครับผมนะทั้ง a b d ปเ e ่ครับพร้อมกับลินกาดขายออกเรียบร้อยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใจว่าตัวไหนมาก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ได้เฝ้าหน้าจอคุณผู้ชมครับมาแต่เป็นว่าขายออกแล้วก็ได้รับเรียบร้อยครับผมนะก่อนอื่นรับไปเลยครับสำหรับ a b d ปเล่นะครับ หวังว่าตัวนี้จะเก่งกว่าเออผมลืมบอกผมมีการเบสเพิ่มเล็กน้อยนะรู้สึกว่า3ามแสนมันก็อาจจะรู้แบบว่าราคาต่ําไปหน่อยอนะไรเงี้ยก็เลยเพิ่มให้อีกนิดหนึ่งเป็น3ามแสนแก็ได้มาเรียบร้อยคุณผู้ชมครับแต่ได้ก็ดีคุณผู้ชมครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ซื้อราคา4ี่แสนห้าแสนสักพักวันต่อมาราคาตกเจ๋งอีกคุณผู้ชมเอามาครับที่เหลือครับผมสำหรับเจสซี่ดินกาดคุณผู้ชมครับถ้าเป็นเมสันเมาส์น่ะสล้านไปแล้วนะครับดันได้เจสซี่ดินกาดคุณผู้ชม อ่ะเอา10%แล้วกันนะคุณผู้ชมครับตรงนี้อีกประมาณแสนห้าคุณผู้ชมตรงนี้ครับรับมาเลยครับเบสเซตของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณแสนแปดถ้าเกิดว่าขายในบทนี่ก็สักประมาณแสนเก้าคิดว่าน่าจะได้ครับแต่สองแสนเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะถึงคุณผู้ชมปีก่อนเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาคุณผู้ชมนะครับสำหรับไอตัวที่ผมเล่นอยู่จะเป็นไอตัวปีแรดอนะไรเงี้ยใจผมอยากได้อเล็กซิสซานเชสปีนี้นะครับแต่บอกก่อนนะเป็นอเล็กซิสที่มันอาจจะไม่ใช่บวก8แต่สัตแตกเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ค่อนข้างเก่งคุณผู้ชมครับอลเล็กซิสเนี่ยผมชอบนะเพราะว่าผมเล่นอยู่แต่เป็นป u t ูทนะครับแต่มันเป็นบวกแปดครับอันนั้นก็เอามาเทียบกับตัวนี้ไม่ได้ครับแต่ตัวนี้สแตทก,ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับวิ่งความเร็วสปิดต้นมีคล้องตัวเยอะยิงไกลโอเคปั่นโค้งผมว่าโอเคมากๆ นะครับแต็กนี้กับราคาห0าแสนคราว่าแพงไหมก็อาจจะนิดนึงคุณผู้ชมครับแล้วก็เรื่องของ f อเนี่ยเราไม่ต้องมากังวลแล้วเพราะพวกนี้จะอัพมาอีก5เอาเปไน็นว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ BP ีของเราที่เหลือครับเดี๋ยวเก็บไว้สำหรับคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมาวันไหนครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ACP เนี่ยจะไม่มี นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าค่อนข้างหนักใจอยู่นะฮะเราจะดรอบแบบที่ไม่มี SCP ครับจนกว่าผมจะเก็บไว้ตัว Star Point แล้วก็ไปซื้อแพ็คอะไรเงี้ยถึงวันนั้นน่ะน่าจะต้องเป็นวันที่เราต้องทำคลิปเพราะวันที่ทำคลิปเนี่ยมันควรจะต้องมี SCP ด้วยนะครับอ,อ่ะอวีดีเพล่ตรงนี้ครับผมนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสแตทครับสเตทปึ้งประมาณนี้นะซัปปีต้นความเร็วถือว่าค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวผมไปพูดต่อด้วยสำหรับความเร็วครับเดี๋ยวผมขออีกนิดนึงครับผมนะก่อนที่เราจะไปรับชมมมมไลลผผผูู้้ืเยชม ตอนแรกคลิปเนี้ยคิดว่าจะมาอัพสำหรับไอตัวลิซาลาซูด้วยนะปัจจุบันเนี่ยผมอยากจะให้มันเก่งกว่านี้สัหน่อยเพราะไอพีเราน่าจะเหลืออยู่ครับลิซาลาซูเออยไอตัวครอสเออยรวมถึงไอตัวเปียคอยเบียเนี่ยนะเดี๋ยวเราขยับขยายเป็นบวกหคุณผู้ชมบางตัว5ได้ก็จะ5ครับผมนะอย่างลิซาลาซูเอาละคลิปนี้ยาวแน่มีไหมเนี่ยสำหรับไฮไลท์อ่ะผมไม่ชัวร์แล้วกันนะคุณผู้ชมครับถ้าคลิปมันยาวไปเดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์ออกแล้วกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบว่าด,ดูคลิปยาวจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่่่่ถถ้้้้าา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 าเเเเเเกกกิิิิดดดวววชชอออบคคคลลลปียย็มมมมนนต์ไุณผููซซ เลยก็คือปีนี้นะครับราคาเนี่ยประมาณ5 0,000ื่นนะครับถ้าตั้งสูงได้ก็โอเคนะผมว่าตัวนี้ผมว่าเก่งถ้าดูจากกราฟราคาที่ผ่านมานะครับราคา50,000ื่นเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ต่ําที่สุดละนะครับเพราะฉันก็ห้าหมื่นห้าได้อันนี้คือเก่งแบบว่าเก่งแน่นอน100%ส่วนตัวชอบด้วยนะสำหรับไอตัวริซ่านะครับแล้วก็มีเปียฮยเบียร์ครับผมนั้นในตำแหน่งของกลางรับปัจจุบันเนี่ยผมใช้บวก5ถ้าเป็นไม่ได้ก็ขยายมาบวก6กก็ได้นะฮะแต่ตังค์น่าจะหมดพอดีปะ อ่ะผมตั้งต่ำแล้วกันนะเขายังกันขายขนาดนี้เขาโยนมาให้เราแน่นอนคุณผู้ชมรับมานะครับ ส่วนไอตัวแบ็กขวาอย่างครอสเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีต่างอัพแล้วต่างไหมดแล้วแต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะตัวนี้มันก็ค่อนข้างเก่งดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันหายากด้วยอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูนะว่าคลิปนี้ยาวหรือเปล่าถ้ายาวก็จะไม่มีไฮไลท์ครับถ้าไม่ยาวเดี๋ยวพอร,รับชมไฮไลท์ต่อได้เลยครับ No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all Cause you hold the power as you're long never as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna, take that? just gonna take that? Make them take it all back, it all back. Don't tell me you believe that, that. Are you just gonna take that? never beat They're better than you face it. Thinking that they're giving them, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just freaking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?